สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตามขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้หุ้นดาวโจนส์จะออกเช้าประจำวันที่ สิบหก เดือนธันวาคม หกสี่ นะคะ หุ้นดาวโจนส์ คืนนี้แอดปาร์ตี้ให้รูดศูนย์นะคะ เจาะเม็ดเดียว ศูนย์เจ็ด ค่ะ หุ้นดาวโจนส์รูดศูนย์เจาะ ศูนย์เจ็ด นะคะ ค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแนวทางของแอดนะคะ สำหรับค่ำคืนนี้แอดปาร์ตี้ขอขออวยพรให้ทุกๆท่าน เฮงเฮงรวยรวยปังปังมีตังใช้กันทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ